ขอได้แต่ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่า พี่เอก
ใช่ใช่ <laughs> ลองขอ
เตรียมมาแล้วนะ
ลองขอดูได้ One two
เดี๋ยวรอต่อกีตาร์นิดนึงครับถ้าไม่มีกีตาร์
one ก็มองลงไปก็ คุ้นหน้าคุ้นตากัน พอสมควร ก็พูดง่ายว่าพวกเราก็เดินอยู่เส้นทางนี้ มาร่วมกันค่อนข้างจะยาวนานไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน พี่น้องที่ ทำงานภาคประชาสังคม รวมถึง พรรคพวกที่เดินทางไปทางใต้ เวลารับเล่นงานที่เกี่ยวข้องกับ การร่วมส่งพลัง ให้กับ พี่น้องที่พูดง่ายว่าเราไม่ค่อยได้ มีพื้นที่ ที่จะส่งเสียงมากนักเนี่ยผมจะค่อนข้างจะ พูดตรงค่อนข้างจะภูมิใจ โอเคครับ นี่รอสายแจ็คกีตาร์ก่อนนะครับ งานพวกเราก็สบายๆก็บอกกับทางทีมงานไปแล้วว่า มีกี่คนก็ไม่มีปัญหา ปิดท้ายกันด้วยเสียงเพลง ก็เข้าใจว่าหลายท่านก็มาตั้งแต่เช้า แล้วก็การฟังเรื่องราว ที่สะท้อนออกมาจากกลุ่มพี่น้องที่ เป็น เครือข่ายประมงพื้นบ้านนี่ ค่อนข้างจะเข้มข้นนะมาในช่วงท้ายๆนิดหนึ่ง แต่ก็ ยอมรับว่า ขณะเราเองมีเพื่อนที่ทำงานสายภาคประชาชนเนี่ย ปัญหาบางเรื่องเนี่ย ก็เพิ่งมารู้เพิ่งมาได้ยินมันจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มเล็กๆที่ทำอาชีพ แต่สิ่งหนึ่งในกลุ่มเล็กๆตรงนี้มีผลค่อนข้างจะมีผลมากมายในระดับประเทศเลยนะ ก็เลยถามเพื่อนๆว่า เราสามารถจะส่งเสียงให้ดังกว่านี้ในปัญหาแบบที่เราอยากจะสะท้อนออกไปได้ขนาดไหน แต่ในยุคโซเชียลมีเดียนี้ เข้าใจว่า ทางพี่น้องทุกคนก็มีเครื่องมือในตัวแล้ว โดยข้อมูลที่เป็นประโยชน์และจะทำให้ โลกเราน่าอยู่ขึ้น ระบบนิเวศเราดีขึ้น ต่อต้านการ ทำลายทรัพยากรของคนในเมืองหรือคนทั่วๆไปส่วนใหญ่ที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ มันมีผลเกี่ยวเนื่องกับการทำลายฐานทรัพยากรหรือทำลายวิถีชีวิตยังไงบ้างเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องส่งเสียงให้ดังๆขึ้นเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวมีเพลงมาให้ฟังนะครับเป็นเพลงที่เขียนเองเป็นส่วนใหญ่แหละ
แต่เก็บตรงไหนเอ่ย แต่มันจะคิดได้ไงพ่อผมเนี่ยหรอ
Watch. ใครๆได้ยินเสียงลอยมากับลม ฟังลม บอกไกลจากนี้ที่ลึกลงไป ลงไป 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 มีตำนานกำเนิดอยู่ใต้นั้น มีความฝันมีชีวิตที่แววไว้ มีความรักความผูกพันมี หัวใจ เหมือนเรา เหมือนเรา เสียงนั้นร้องเรียกใครให้กลับมาใหม่ หากพลัดหลงจงคืนที่จาก ไป มีหัวใจรออยู่ อยู่ตรงนั้นเป็นไง หวังว่าจะปลอดภัย หวังว่าได้รับรัก มนุษย์ดีๆมีอยู่ ยังมีอยู่ใช่ไหม หวังว่าจะปลอดภัย ในอ้อมแขนแห่ง แรง เสียงนี้จะนำทางเจ้ากลับมา แข็งแรงแล้วจงคืนที่จากไป บางหัวใจรออยู่ รอเจ้าอยู่ใช่ไหม หวังว่าจะปลอดภัย ทะเลยังให้ความรัก มนุษย์ดีๆมีอยู่ ยังมีอยู่มากนัก เขาจะช่วยฟูมฟัก ดูแลเจ้าด้วยหัวใจ พวกเขาจะมอบความรัก ดูแลทะเล ต่อไป โอ้ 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 ขอบคุณครับ ขึ้นเพลงเลยโดยไม่บอกกล่าวนะฮะก็จะเป็นการเช็คเสียงไปในตัว แต่ก็ งานอย่างพวกเราเนี่ยสำหรับผมแล้วก็คือเรื่องเสียงก็ ไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่ออกไปยังไงก็ตามธรรมชาติที่เราเป็นเพราะว่าการได้พบปะมาส่งเสียงเพลงส่ง สารออกมาสู่โลกภายนอกการรับฟังซึ่งกันและกันรวมถึงการสื่อสารออกไปเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพลงที่ร้องเมื่อกี้แต่งให้